มาทักทายนะยังไม่กลับค่ะเฮ็ดแพ้แว่อยู่แถวนี้แหละ
สวัสดีครับ
บอกเพิ่นซื้อตุ๊กตาก้าเนี่ยนี่ใครขอให้พยาบาลอยู่ด้วยนี่
ช่วยกดตะกร้าหนะครับแม่แม่ครับ
เมื่อคืนเป็นไงสนุกไหม
สนุกครับแม่
เอ้าหัวคือเกียนเป็นตำรวจป่ะ
เนี่ยผมตัดผมใหม่เลยรอบที่แล้วยาวกว่านี้ด้วยแม่
เขาจะไปให้ไปผมยาวมา
อันมีภารกิจตรงที่ต้องตัดผมที่ต้องตัดสั้นนะครับ
โอ้โอเคโอเค โอเค นี่น้องโจอยู่ใครถามหาน้องโจนะกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย
ใส่อันสินค้าแม่อยู่ใส่
เอากูเกือบสื่อเขาจับไปมาแล้ว สิบอกฉันอยู่หลังบ้านอ่ะอันเนี้ยกาแฟโกโก้ชาเขียวน่ะโอ้ยเกือบเฮ้ยขอโทษอะไรโอ้ยขอโทษอะไร ทำอะไรไม่ถูกเลย เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน ป้ากูเกือบถึกโดนบล็อกป่ะนี่ เกือบโดนบล็อกนะนี่บทส่งก็ได้เด้อแต่ว่าหังเซ็ตเขาสิหาว่าอนาจาร ผู้ใดเห็นกูตัวใหญ่บอกมาเลยบอกมาเลยเขาสิได้เอาลงหลายกว่านี้อีกจะลงหลายกว่านี้อีก ก็บ้างแห้งเด้อ
ขอโทษครับแม่
แต่น้ำขวดไม่แน่น้ำขวดบ่เย็นเด้อน้ำเปล่า
น้ำเปล่าบ่
เทออกเครื่องหนึ่งน้ำมันเด้อ สิบายแฟง เดี๋ยวนี้งามเด้อไม่ใช่นกน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นกงามเด้อ ขนาดผัวฝรั่งอ่ะอดีตผัวฝรั่งเนี่ยยังโทรมาบอกเลยว่า เธอสบายดีไหมว่าซ่าน ฉันสบายดีอย่ามาวุ่นวายกับชีวิตฉันอย่ามาวุ่นวายชีวิตฉัน ฉันไม่เอาเธอแล้วพะนะ อย่ามาวุ่นวายเราเป็นได้แค่เพื่อนไม่ยินนกมันนามันนกมันใจมันไปทุกทิศทั่วแดนมัน เราต้องมาสิคะเราอยู่ได้เราไม่มีผู้ชายค่ะเป็นบ้าบ่เมื่อพี่ไส้ก็อยู่ได้ค่ะ แต่ขอให้มีเงินค่ะจบ ขอให้มีเงินเข้าใจบ่ เขาบอกแห้งเนี่ยเขาเจ้ามักด้วยกันบอกแห้ง
บอกว่า
นี่โจนี่กินเลยเธอกินเลยดิเธอต้องขี่แตกอยู่เท่งเครื่องบินแน่นอนเลย
กินกินกาแฟอยู่แม่นี่
ฮะ
สิไปกินอันนั้นอยู่
เอ๊ะสิบอกให้ยังบ่ดิกินอีหยังก็ได้
บ่
กำลังเงินไร นี่เบ้ากับท่านผู้ชมนี่ท่านผู้ชมถามหาหมูโจหมูโจอยู่ไสนี่เดี๋ยวมาแล้วเรากดตะกร้าให้นะ น้องโจเป็นเพื่อนสนิท แม่บ่ได้ หมูโจนี่
นี่พี่น้องมาแล้วครับ
อันนี้อะไรคะ
กาแฟนาริตะ
ดูสิแพ็กเกจเป็นไง หนึ่งกล่องมีเท่าไหร่10 ซอง
10 ซอง
เบาแห้งกว่าหันแน่
กล่องหนึ่งมี10 ซองนะครับพี่น้อง กดตะกร้าได้เลยนะครับเอาแม่ตะกร้าหายแล้ว <laughs> แมนบอกมันหายบอกคือมันขึ้นอยู่ครับ มันขวดน้ำมันบังหมดนะ อ๋อ
โอ้ไม่ได้ปักหมุดหรอ แต่ว่าก็ขายได้อยู่แล้วมัน ถ้าใดก็ขายมึงเก่าเจ้าเอ้ยข่อยอยากให้มึงเจ้าสุขภาพดีเห็นบ่นี่ข่อยน่ะงามขึ้นคู่มืองามขึ้นคู่มือไม่ได้เพชรใส่กรรมนิสัยเกิดมาก็งามเลยสิกินกาแฟชาเขียวโกโก้ก็งามเลยเห็นบ่ บ่เจ็บแขวมาได้ก็เว้าได้อนี่แขวคุณเสด็จไปพาแขวกูดูปวดแขวแฮง ยากลูกอีกแล้วลูกเสียเงินหาเงินก่อนนี่ค่าพาแขวเจ้าหัว แขวคุณเจ็บ นี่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  ชาเขียวนี่แต่ก่อนเห็นแม่เป็นยังไง
แล้วก็แม่นำแม่ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวบักใหญ่เบลอเบล่าหำบอกนอหำบอกนะ
แม่นครับ
งามเด้อผู้ชายโทรมาเด้อ ผู้ชายแบบงอนนะก็เลยบอกว่า หยุดค่ะฉันต้องการอยู่คนเดียวค่ะ ฉันต้องการอยู่คนเดียวค่ะตะกี้เนาะโทรตามกับจิกเขา เธอจะไงกับฉันนี่จังสั้นจังเซ่ บ้านนี้คนเลยบอกว่า ฉันไม่สะดวกคุย เอ้ยมันหนาเด้อมันน่ะเอาเราต้องมันหนาค่ะผู้ชายมาเป็นพ่อกูค่ะพ่อกูตายโดนแล้วค่ะต่อยโดนแล้วค่ะ ไม่ได้สอนปะนั่น ขอให้มีเงินก็อยู่ได้ค่ะบนโลกใบนี้มีผู้ชายก็ซื้อกินเอาค่ะนี่วันที่1 เมษายนโอ้โหกู
<laughs> ฟินขับ
โอ้ย250เงินไหนเนาะเงินเกษียณกูอัน600กูซื้อจากไหนเนาะสัว โอ้ยเมื่อยแต่ละมือ เอาก็กินสูตรผสมใครอยากได้สูตรผสมใครอยากได้สูตรผสมตามตะกร้าเลยตามตะกร้าเลย น้ำมีโชคสปอนเซอร์เฮา
อ๋อ นี่ไง
สปอนเซอร์เฮาเนี่ยกินมาได้แบบมีโชคมีพลังมีออร่ามีแบบเอเนเกียเอเนเกีย
น้ำเปล่ามีโชค แม่โจเจ้าของมัน
สิพาไปกินข้าวบ่ นั่นน่ะนั่นก็แล่นโดดมา กูเมื่อยแต่ละมือ ก็แล้วไปกล้องมา แบบนั้น ข่อยก็ทำงานข่อยไม่สนใจดอกไผ่ไรน่ะแต่ข่อยจะเฮ็ดงานน่ะเข้าใจปะ ข่อยเจ็บแขวข่อยยังยืนมาเว้าเลยแต่ข่อยเว้าข้าวเดียวไปหยังถ้ากินแล้วข่อยปวดปาด แม่นกน่ะอยากถอดผ้าให้ดูเลยนะแต่ว่ามันผิดกฎเนาะ เอาจริงคืออยาก ถอดให้ดูเลยว่าแม่นกก็คือไปหลายอยู่ไปหลายอยู่สมอง <laughs> ไปหลายแล้ว เดี๋ยวอ่านก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมสิเครียดฉันอีกสันบาทฉันยังไม่เห็นหงอยู่ แม่รีวิวตำรวจเนี่ยตำรวจมานี่มานี่รีวิวรีวิวกดตะกร้าก่อนกดตะกร้าก่อนถ้าบ่กดตะกร้าไผสิไปรีวิวให้เจ้าอยู่หั่น เจ้านี่ก็ได้ให้กำลังใจเนี่ยกดตะกร้าก่อนรีวิวตำรวจพะนะ ตำรวจก็รอประสัน เห็นว่าหน้าซ้ำกันแล้วดิข่อยว่าแม่นเฒ่าเนี่ยข่อยเป็นวัยรุ่นอยู่แบบนั้นรุ่นเดียวกันเนี่ยนี่
นี่ครับ กดเลยครับแม่กดเลย
กดลุกกดลุก คลิปเขาก็ต้องมาทำงานนะไม่เกิดนี่เลยแม่นกอ่ะด้วยนอนอลงหน้าเราก็จะตอบเราก็จะมีออร่าโน่นนี่นั่นมันมาสาธารณสติกอันเดียวก็พอแล้ว สวยสวยสวยเสื้อไฟนี่
ตัวนี้ขายมาหลายปีให้แม่เนี่ยตัวเนี้ย
น่าจะนาริตากี่ปีแล้วตอนนี้ก่อนนาริตาไหม
ตั้งแต่ 4 ปี
กับตอน4 ปี ก็4 ปีอ่ะ4 ปีนี่ขายดีมากแม่เสื้อว่าแม่มันบางแดงมือน่ะอันนี้บอกอีหลี แม่นกพ่อกันเด้ออย่าเอานอนอลงไปหลายกว่านี้แม่มาเจ้าของอันนี้แล้วบอกอีหลีเด้
อืม ครับ
ถ้าสิตัวน้อยไปกว่านี้มันก็สิบ่งามเสียแล้วบอกว่าให้พักก่อนแล้วบอกป้าเจ้าของโรงงานบอกให้ค่อยหยุดกินได้แล้วว่าซั่น คือสิบอกซั่นข่อยก็อยากน้อยกว่านี้แหมอยากตัวน้อยกว่านี้มันคุณตำรวจค่ะนี่ตำรวจค่ะอยากฟ้องค่ะ ไม่มีใครกดตะกร้าเลยกดนิดนึง
ไงมีคนกดแล้วแม่นะ
เหรอ
เมื่อกี้นี่
เลิศ เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ ก็เป็นดาราดังเวลาบอกมีคนมากดตะกร้าเนาะไม่มี FC นะมีแต่คนสั่งข่อย
ผสมอร่อยไหม
แต่ข่อยเชื่อว่ามีคนหักข่อยหลายคนคือกัน เพราะอย่าง ข่อยเห็นจากบ้านสีฟ้าเวลามีคนมาถล่มข่อย จะมีคนมาปกป้องข่อย จะมีคนแล้วโปรไฟล์จริงด้วยนะมีคนมาปกป้องข่อยข่อยก็ขอบคุณหลายๆแต่ ทุกวิดีโอบ้านสีฟ้าหรือบ้านสีส้มก็ช่าง ทุกวิดีโอทุกรูปภาพที่ลงไปหรือ <coughs> โพสอะไรไป ข่อยบ่ได้ อยากให้ไผมาทะเลาะกันนะ ข่อยเฮ็ดด้วยว่าบางทีมันออกจากอารมณ์บางทีมันเป็นคอนเทนต์บางทีมันกับด้วยว่ามันคืองานของข่อยก็ทำงานเนาะ <coughs> หลายๆคน ว่าก็มีคนที่บ่มักข่อยที่จะมาถล่มข่อยแต่ ก็ข่อยก็มี FC ข่อยอยู่ข่อยไม่มี FC แบบว่าบ้านใหญ่บ้านโตแต่มีคนมาปกป้องแทนข่อยอยู่ข่อยก็ขอบคุณหลายๆจากใจ ขอบคุณหลายๆที่หลายๆคนพยายามที่จะปกป้องข่อยโดยที่เวลา ข่อยพูดอะไรไปเขาก็มาแต่บางทีวิดีโอเหล่านั้นอ่ะค่อยลงจริงๆอารมณ์ข่อยมาไปอย่างนี้ข่อยยอมรับว่าอาจจะบ่ถูกใจไผก็ขอโทษด้วยจ้ะ อาจจะไม่ถูกใจใครก็ขอโทษด้วย บางเทื่อด้วยอารมณ์นู่นนี่นั่นเราไม่มีที่ระบาย คอยเชื่อว่ารวยขนาดไหนมหาเศรษฐีหรืออย่างทุกคนต้องมีเรื่องส่วนตัวเข้าใจปะ มันไม่อย่างราบรื่นทุกอย่างบางทีก็เรื่องส่วนตัวครอบครัวนู่นนี่นั่น